นี่ครับ วันนี้มานั่งตัดกระดาษอยู่หน้าสวนสมุยจุดชมวิวสูงบ้านสระเกศเหมือนเดิมนี่หาวิธีครับหาวิธีไปถ่ายรูปนู่นถ่ายช็อตเด็ดช็อตช็อตเด็ดในโน้นหนึ่งในสระนะไปเจอลุยน้ำลุยนี่นี่เตรียมเตรียมบูทนั่นอยู่แล้วบูทไปนี่บูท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 ไปนี่บูทไอ้กางเกงบูทเนี่ย นะลุยน้ำนะไปลุยน้ำเนี่ยไปลุยน้ำไม่เปียกนะไปลุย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 สระนะไปลุยสระนะแล้วนี่ตัดกระดาษแล้วไปถ่ายช็อตเด็ดช็อตช็อตเด็ดนี่ช็อตเด็ดดอกบัวนะไปดูโหกำลังออกดอกสะพรั่งเลยพระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นครับจนตรงนี้นะ นะ ตอนนี้นะไปเดินเดินไปชมชมบรรยากาศกันดูนะพระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นเพราะว่าไม่งั้นถ้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วดอกดอกบัวมันจะหุบครับนี่มันจะบานอยู่เดี๋ยวเราไปชมกันดูไปชมกันดูโอ้เดี๋ยวชมดูลงลงลงในสระเลยลุยลุยน้ำในสระนี่ครับนี่นี่นี่ นี่ใจกลางเวงมุดเดินไปเลยนี่นี่ครับไปดูดูดูบรรยากาศดีมากบรรยากาศก็มาเที่ยวพักผ่อนนะนู่นนู่นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ แต่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วแล้วก็แล้วก็แล้วก็ไอ้ดอกบัวมันจะหุบครับ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไปดูเนี่ยอ่อนดอกบัวจะหุบอยู่ เดี๋ยวใช่ใช่นี่ เนี่ยเนี่ยถ่ายช็อตเด็ดได้ดูช็อตเด็ดนี่ช็อตเด็ดตัวนี้เนี่ยเนี่ยช็อตเด็ดช็อตเด็ด โอ้นี่ได้ดอกไม้นี่ได้ดอกไม้โอ้มีช็อตเด็ดด้วยโอ้ สวยเลยเนี่ยนี่สวยสวยช็อตเด็ด นี่เอาใกล้ๆก็ได้ใกล้ๆก็ได้แล้วแต่นะ ใกล้ๆก็ได้แล้วแต่ใกล้ได้ได้หลายหลายระยะนะนะครบภาพนะครบภาพนะครบภาพนี่นี่เนี่ยสวยๆนี่ครบภาพเนี่ยเนี่ย นะลองดูลองดูเดี๋ยวไปถ่ายดอกบัวดูนะไปถ่ายดอกบัวดูนี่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  นี่นี่ครบภาพเนี่ย นะทำให้ง่ายง่ายแบบว่ามองมองมองมุมมองภาพชัดขึ้นเนี่ย ดูง่ายๆเนี่ย ดูง่ายๆโอ้นี่สวยๆเนี่ยเนี่ย ลองลองลองดอกไม้พวกนี้ก่อนดอกยองก้นขาวนี่ยองก้นขาวนี่นี่เอาใกล้ๆก็ได้เนี่ยใกล้ๆใกล้ๆเนี่ย นี่นี่ใกล้ๆใกล้ๆแล้วแต่นะแล้วแต่ เนี่ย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  นี่เข้าไปใกล้ๆอะไร เนี่ยเข้าไปใกล้ๆโอ้ทะลุมาเลยนะภาพสามมิติเลยเนี่ยทะลุมาได้นะนอกเลยนะโอ้โหเนี่ยนะลองชมดูนะอ่ะลองดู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  นะเดี๋ยวไปลุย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 สระ <coughs> ลงไปลุยสระแล้วเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยโน่น ดอกบัวอยู่ตรงโน้นกันไหมสวยๆเลย นั่นเดี๋ยวลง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 มาดูลงมาดู ลงมาดูลงมาดู โอ้บรรยากาศนะ นะต้องเดินระวังหน่อยนะนะ นะ เดี๋ยวล้มลงไปแล้วก็เป็นเรื่อง แต่แต่ลุยน้ำได้ไม่เป็นไรครับนะ นี่ครับเนี่ยเนี่ย เนี่ย โอ้โห เนี่ยบรรยากาศ เนี่ย เนี่ย ระวังลื่นเป็นโคลนนะไม่เป็นไรครับนี่นี่เดินลุยโคลนได้ครับไหม นะใส่รองเท้าบูทกางเกงบูทมาแล้วนี่ นี่นี่นี่ นี่กำลังออกออกใบเต็มเลยตรงนี้ยังไม่ไม่ออกไม่ออกดอกตรงโน้นเนี่ยดอกหลายดอกเลยโอ้โหเยอะเลยสวย นี่ครับใช้เจ้านี้มานะเอาทำเพิ่มช็อตช็อตช็อตเด็ดนะถ่ายภาพช็อตเด็ดนะ นะ นะนี่ครับนี่ โอ้โหเดินลุยน้ำเลยเช้าเช้านะเดินลุยน้ำมีตัวออสตัวลูกออสตัวอะไรก็มีมานะมาชมดูนะ นี่นะถ่ายลูกออสเลยโอ้เนี่ยลูกออสเลยเนี่ย เออ นะ เนี่ยเนี่ยบรรยากาศนี่นี่ นี่นี่ถ่ายช็อตเด็ดนี่ สวยนี่ดอกบัวโหบานบานเต็มที่เลย บานเต็มที่แล้วนี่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  นี่นี่ เอาลองดูนี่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 เอาเราลองไปช็อตดูนี่ช็อต เนี่ย เนี่ยโอ้ เจ๋วเลย เจ๋วเลยวะนี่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  นี่นี่ นี่ นี่นี่นะ นะ ตัดเรื่องตัดเรื่องราวออกไปอื่นออกไปไงฮะเป็นช็อตเด็ดเนี่ยช็อตเด็ดนี่นี่นี่ นี่ช็อตเด็ดนี่ นี่ นี่โอ้สวย เนี่ยไปดอกตูมหน่อยเนี่ยเนี่ย นะบรรยากาศเนี่ยเนี่ยนี่ครับ เนี่ยตรงกลางก็ได้ โอ้เนี่ย ตรงกลางสวยๆเนี่ย โอ้ สวยมากเนี่ยเรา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 นี่นะโอ้โหดอกนี้สวยมาก ดอกนี้สวยมากโอ้โหเลยเลยเลยมาเที่ยวพักผ่อนนะมากางเต็นท์พักผ่อนมาถ่ายภาพสวยๆนะ มาถ่ายวิดีโอสวยๆนะนี่นะครับเนี่ย สวยมากนะเข้าเข้าไปใกล้ๆซูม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 โอ้โหซูมซูมเนี่ย นะนะ โอ้โหหอมฉุยครับนะ กลิ่นหอมนะเอากลิ่นหอมออกมาเลยนะเนี่ย โอ้โหสุดยอดจริงไง นะโอ้โหช็อตเด็ดนะนะสวยๆเลยเนี่ยสองดอกก็ได้สองดอกนี่ครับ โอ้ เนี่ยนะ นี่นี่นะสองดอกนะ โอ้บรรยากาศดีมากนะหาวิธีถ่ายรูปสวยๆนะ เนี่ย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  ได้ภาพได้ภาพได้ได้ภาพเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยได้ภาพสวยๆนี่นี่ เนี่ยได้ภาพสวยๆนี่นี่โอ้ สวยมากนะนะ นะลองดูอ่าเราเราลองลองลองกล้องกล้องจริงๆเนี่ยลองกล้องนี้โอ้เข้าไปใกล้ๆได้เลยเดี๋ยวโอ้โหสวยมากเลย นะกล้องจริงโน่นโน่นดอกนี้ดอกนี้สวยมากดอกนี้ก็สวยโอ้สวยทุกดอกเลยครับนะนี่บานเต็มที่ครับนะ บานเต็มที่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย โอ้สวยมากนี่ นี่ครับเนี่ยบรรยากาศนี่ โอ้นี่ครับเนี่ย สวยมากเลยเนี่ย มาลองลองลอง เนี่ยโอ้เนี่ย เออลองลองลองเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเราเรากันกรอบเขตภาพนะครอบภาพครอบภาพนะครอบภาพสวย ครอบภาพสวย เรียบนะ นะครับภาพสวยๆนะนี่ นะ อ่ะแล้วแต่นะ ไม่ครอบภาพก็ได้ไม่ครอบก็ได้ใช้ใช้ของจริงก็ได้ใช้ของจริงเลยโอ้ใช้ของจริงจากตัวกล้องเลยเนี่ยนี่ นี่ไงโอ้สวยมาก สุดยอดเนี่ยเนี่ยมุมมุมหามุมหามุมหามุมเคลื่อนเคลื่อนมุมเคลื่อนมุมนี่ นี่ นี่เราตัดตัดพวกนั้นเอาไว้ได้รายละเอียดอื่นเอาไว้ได้นี่ นี่โดยโดยใช้ตัวกระดาษนี้นี่นี่ โอ้ สวยมากเลย สุดยอดเลยเนี่ยเนี่ย อ่ะ นี่ไงถ่ายใบมันก็ได้มั่ง ถ่ายใบมันบ้างเนี่ยใบใบใบอย่างเดียวนะ ใบบัวนะใบบัวนะ นะใบบัวนะนี่ใบสวยๆนะเยอะ โอ้เนี่ยเนี่ย เนี่ยโอ้เนี่ย โอ้แจ๋วอ่ะนะมามาลองดูนะมาลองดูลองถ่ายภาพมันสนุกสนุกได้ได้ในสวนเนี่ยเนี่ย นี่ถ่ายภาพมันสนุกสนุกได้นะถ่ายดอกไม้สวยๆเนี่ย เอานะนี่อีกดอกนึงนี่อีกดอกเนี่ย เนี่ยเต็มที่เลยเนี่ยนี่ลุยน้ำเนี่ยเดินในน้ำได้ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะเปียกนะ นี่ไงโอ้โหสวยมากเนี่ย เนี่ยดอกนี้ก็สวยโอ้โห ดอกนี้อยู่เดียวเลยนะ เนี่ยอยู่เดียวเลยโอ้โหสวยมากโอ้ สวยมากเนี่ย เนี่ย โอ้เยี่ยมมากเลยสุดยอดเลย นั่นนะนะ นี่ก็บรรยากาศเนี่ยบรรยากาศเนี่ยที่ถนนเลยครับนะบรรยากาศเนี่ยเช้าเช้าเลยครับนะ เช้าเช้าเลยเนี่ยบรรยากาศเนี่ยโอ้โห เนี่ยโอ้เช้าเช้าเลยเนี่ยลอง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 อ่าเนี่ยโอ้โหเนี่ยซ้อนภาพซ้อนซ้อนซ้อนเนี่ยครอบภาพเนี่ย ครอบภาพเนี่ยเราอาจจะเป็นภาพเขียนก็ได้ไปเขียนเขียนภาพก็ได้นะ แล้วเราไปทำอะไรก็ได้นะแล้วแต่ สวยๆในบรรยากาศเนี่ย เนี่ย เนี่ยพอครอบภาพเนี่ย ตัดตัดตัดรายละเอียดอื่นออกไปนี่นี่นี่ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยไหม บรรยากาศเนี่ยบรรยากาศโอ้เนี่ย บรรยากาศเนี่ย อ่ะเอาลองลองลองแบบสามมิติโฟล์ ลองลองโฟล์มาสามมิตินะเออ อ่ะลองลองลองโอ้โหเดี๋ยว ดอกบัวโผล่มาจากจากจากภาพเนี่ยสามมิติโอ้ เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวดอกบัว ดอกบัวโผล่มาจากภาพแล้วสามมิติแล้วโอ้เดี๋ยว เนี่ย เนี่ยเนี่ยดอกบัวโผล่มาได้เนี่ยโอ้ แจ๋วว่าเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยสามมิตินะสามมิตินะ นะหาต้องต้องหาวิธีนะมาหาวิธีถ่ายภาพที่สวยนะ หาวิธีถ่ายภาพที่สวยในสวนนะ นะ หาวิธีถ่ายภาพนะ อันนี้ครับเนี่ย อ่ะลองดูนะ ลองมาดูนะ บรรยากาศเนี่ย นะครับ เนี่ย ลองมาดูสวยๆนะ ลองมาดูลองมาดูลองนะ ลองหาวิธีถ่ายภาพมันสวยๆนะลองดูนะ โอ้บรรยากาศดีมากสวยๆสุดยอดนะถ่ายรูปธรรมชาติใช่ไหมเนี่ย นะ เด็ดนะนะสวยมากนะ นะ นะ ตอนนี้ยังยังตูมเนี่ยดอกกลีบดอกยังไม่ยังไม่ยังไม่อ้ายังไม่อ้าเท่าไหร่นะ เนี่ยดอกดอกนี้ก็ครั้งที่สองเลย นะ นะ นะดอกนี้ก็สวยสวยมากนะ สวยมากเลยดอกดอกดอกนี้กำลังเบาเต็มที่เลยนะ บานบานหมายความว่ากลีบดอก กลีบดอกเพเยอะด้วยนะสวย สวยครับสวยสวย กลีบดอกเพเยอะเลยนะนะ นะขอขอจับเลยขอจับเลยขอจับเลย ขอจับเลยโอ้โหนี่ โอ้โหเนี่ย โอ้โหเนี่ย โอ้โหเนี่ยกลีบดอกสวยๆนะ โอ้โหสุดยอดมากนะ มาดูมาดูมันละชมมาดูนะ นี่ครับ นะ นี่ครับ เรียบสวยๆเรียบ นะสีสวยๆมาก นะบรรยากาศนะนี่ครับ นี่กำลังกำลังตูมยังไม่บานเต็มที่นะ นะ ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วมันจะหุบครับมันจะหุบนะ นะพระอาทิตย์ยังไม่เคยขึ้นนะนะนี่ บรรยากาศนี่ โอ้โหนี่นะ สวยมาก หาหาวิธีหาวิธีถ่ายตั้งตั้งสามสามดอกนะ ลองลองดูลองดูนี่บรรยากาศ นะเดินลุยน้ำสบายสบายเลยมีอีกนะนี่ดอกบัวเดี๋ยวมันค่อยๆตูมเนี่ยยังตูมอยู่ยังไม่ยังไม่หมดนะ เยอะครับนะนะ นี่ครับ บรรยากาศนะแต่ว่าแต่ว่ามันจะถ่ายถ่ายยากนะนะต้องหามุมนู้นนะ นี่เดินเดินหามุมเดินหามุมนะ นะบรรยากาศดีมากเดินลุยน้ำสบายสบายนี่ นะใช้บูทใช้บูทกางเกงนะ นะบูทกางเกงนี่ครับ นี่ครับ นะ เดินลุยได้นี่นี่ ตรงนี้ได้ได้แค่สามดอกครับเนี่ย นี่ครับได้แค่สามดอกนี่ นี่ครับมุมนี้เนี่ย ได้สามดอกนี่นี่ นี่ โอ้สวยๆเลย นี่ถ่ายถ่ายถ่ายจากมุมสูงนี่นี่นี่ โอ้เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ขอภาพไปเลย เนี่ย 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 เนี่ยเราสามารถเราสามารถดึงภาพได้นะ ดึงภาพให้ให้มันนั่นไม่ได้นี่นี่ครับ นี่ครับดึงภาพเนี่ย นี่ นี่ครับเนี่ย นะ เพื่อรู้ขอบเขตภาพไง นะ ขอบเขตภาพว่าว่ามันขนาดไหนสวย เนี่ย ถอยถอยกล้องออกมาได้ถอยกล้อง นะ นี่ครับมาลองดูนะ เรามาลองมาศึกษาดูครับนะ ถ่ายภาพสวยๆเนี่ย เนี่ย นะ โอเคนะ นะครับมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ครับ มาพักผ่อนหาหาวิธีถ่ายภาพสวยๆนี่ นี่สองลองสี่ดอก สี่ดอกนะ นี่ตรงนี้ได้ดอกนะ เดี๋ยว ลงไกลๆนะ โอ้นี่ ลองสี่ดอกได้ไหม เนี่ย โอ้โห นี่ ไม่ได้นะสี่ดอก นี่ได้เต็มที่แค่นี้นี่ เนี่ย เนี่ย นะ โอเคนะ แล้วก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ครับ บรรยากาศดีมาก สุดยอดเนี่ย นะ นี่ภาพครอบนะ ภาพช็อตภาพช็อตนะ ภาพช็อตเนี่ยเราเราจะหมุนหา แบบว่าสามารถหมุนกล้องได้ หมุนกล้องเพื่อหาหาตำแหน่งภาพ สวยๆเนี่ยเนี่ย เนี่ยถ้าถ้าเราถ่ายจริงแล้วก็ถ่ายอย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปหามุมภาพเอาเอง อันนี้เราเราเราใช้กำหนดภาพได้เนี่ย ใช้กำหนดใช้ใช้กำหนดกำหนดขอบเขตภาพได้นะโอเคครับไหมยังไงก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ บรรยากาศดีมากนี่ครับ นี่ไง เพื่อเพื่อได้ความสมดุลในภาพนะ หาความสมดุลในภาพนะ นี่ครับ นี่อ่ะ โอเคนะ แล้วก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะ นะใช้ใช้ตัวนี้เออใช้ตัวนี้นี่นี่ นี่ นี่ใช้ตัวนี้ กำหนดความสมดุลในภาพนี่นะครับ นะ หมุนได้ใกล้ใกล้ก็ได้ไกลก็ได้นี่เข้าไปใกล้ๆก็ได้แล้วแต่นี่ โอ้สวยมากเลยเนี่ย เนี่ย อ่ะแล้วก็ไปไป ไปโคลสเอาไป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 พลอปพลอปภาพอีกที ครอบภาพอีกทีนะสวยๆ นี่ นะ เพื่อหาความสมดุลของภาพนะ ให้ภาพเกิดความสมดุลนะโอเคนะเยี่ยมมากสุดยอด โอ้เยี่ยมเลย ในบรรยากาศเนี่ย เช้าเช้าถ่ายภาพเช้าถ่ายรูปดอกบัว ถ่ายรูปดอกบัว บรรยากาศดีมากสุดยอด อ่า อ่ะลอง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 ดูตากล้องลองดูตากล้อง ตะกล้องพาตะกล้องเลยอ๋อเนี่ย อ๋อ เนี่ยโอ้บรรยากาศเนี่ยอ๋อเนี่ยนะเยี่ยมมากเลยสุดยอดเลยครับเข้าข้าง อ๋อ ลองดูเนี่ยนะ นี่ครับเนี่ยบรรยากาศเนี่ย เนี่ยนะ อ่ะเอาว่าไกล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 นะ อ่าลองดูไปดูออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้นะลองดูเอานะนี่ครับ บรรยากาศดอกบัวสวยๆนะ นะเยี่ยมมากนะนะ นะสวยนะ บรรยากาศดีมากนะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ นะนะบรรยากาศนี่อยู่ติดถนนเลยครับเนี่ย นี่ครับ ติดถนนเลยรถวิ่งทั้งวันเลยโอ้นั่นนะ ติดถนนเลยรถวิ่งมาแล้วโอ้รถวิ่งมาแล้ว สวยมากนี่นะโอเคครับมาแดดออกพอดีครับมา แดดออกสดใสสว่างมากสวยนะวันนี้ท้องฟ้าดีครับนะท้องฟ้าสดใสนะ นะไม่มีก้อนเมฆเลยนะ บรรยากาศดีมากที่ kohsamui ในต้นทุเรียนสวยๆมาถ่ายภาพได้สวยๆต้องขึ้นไปเที่ยวชมบนนู้นกันได้นะ บรรยากาศดีมากสุดยอดนะ โอเคครับนะนั่นดอกไม้หอมดอกไม้เนี่ย นะ โอเคครับ สวยมากสุดยอดนะโอเคนะ โอ้วันนี้ได้มีชมภาพสวยๆเลย ดอกบัวโดยสวยๆนะโอเคครับเยี่ยม สุดยอดนะ เข้าไปใกล้ๆกัน ใกล้ๆใกล้ๆนี่โอ้ สุดยอดนี่ โอ้ ดังนี้สวยนะสวย นะโอเคครับ